ครั้งสุดท้าย นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่หนุ่ม ศรรามเทพิทักษ์ที่ได้ออกมาแจ้งข่าวร้ายว่าคุณแม่มยุรีเทพิทักษ์หรือมยุรีศรีสินอุไรได้จากไปอย่างสงบ ล่าสุดทางด้านอดีตภรรยากุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติได้โพสต์อินสตาแกรมขณะเดินทางไปร่วมส่งคุณแม่มยุรีเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมเผยคำสัญญาที่เคยให้ไว้ แม่ขลับให้สบายนะคะหนูมาส่งแม่ได้แค่นี้นะ 747 ชั้น 4 ภารกิจของแม่หนูรับปากกับดวงวิญญาณแม่นะคะว่าหนูจะทำอย่างที่เราวางแผนด้วยกันสองคนไว้ให้จบ หนูรู้ว่าแม่รักลูกมาก หนูก็รักลูกของหนูมากเหมือนกันนะคะ เพราะเราตั้งใจให้เขาเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงอีกคน ขอบพระคุณนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้หนูตลอดที่ผ่านมานะคะแม่บางครั้งแม่ก็ฝากช่างทำผมประจำแม่มาฝากคนโน่นคนนี้มาบอกหนู ไม่มีแม่คอยเป็นหูเป็นตาเฝ้าดูวีจิแล้วจะเป็นยังไงต่อไปคะแม่รับปากจะอยู่จนวีจิ12 ขวบนี่วีจิยังไม่5 ขวบดีเลยค่ะ จากนั้นกุ้งพลอยยังได้เขียนความไว้ในรูปภาพอีกด้วยว่า ภารกิจที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่วันแรกแม่ไม่ต้องห่วงนะคะหนูจะทำให้จบตามที่แม่ประสงค์ของแม่ต่อจนจบ วันที่หนูเดินออกจากบ้าน แม่บอกหนูว่าให้อดทนแม้จะต้องแลกกับทุกอย่างที่หนูมีอยู่วันนี้หนูเริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่าเพื่ออะไร หลับให้สบายนะคะหนูมาส่งแม่ได้แค่นี้นะคะ